สวัสดีครับ อุ๊งอิ๊งโยนก้อนอิฐก้อนเบ้อเร่อ ใส่หัวคนแบงค์ชาติ นั่นก็คือ โยนบาปเรื่องดอกเบี้ยไปให้กับคนแบงค์ชาติ เรื่องการโยนบาปไปให้ผู้อื่นของนักการเมือง เป็นเรื่องธรรมดา ที่นักการเมืองชอบทำกัน ซึ่งมันไม่ใช่เกิดในยุคนี้ ในอดีตมันก็เกิดมาแล้ว เริ่มก็ตั้งแต่สมัย พลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี สมัยนั้น มันก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับ แบงค์ชาติ พลเอกชวลิตยงใจยุทธจึงย้ายหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลโสนกุล หรือหม่อมเต่า เข้ากรุ เมื่อหม่อมเต่าถูกย้ายเข้ากรุ หม่อมเต่าก็ลาออกจากชีวิตราชการ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าคนที่เขายอมหักไม่ยอมงอ ไม่ยอมก้มหัวนักการเมือง เขาอยู่ในอุดมการณ์ของเขา เขายึดมั่นต่ออุดมการณ์ของเขา แล้วต่อมาเมื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธบริหารประเทศ นำพาประเทศไทย ไปได้ไหม ในที่สุดก็ไปไม่รอด ต้องไปกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ การไปกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ หรือเราจะไปกู้เงินจากใคร เราก็ต้องทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนด ไปกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ มันก็ต้องทำตาม กฎระเบียบของ ไอ เอ็ม เอฟ เรียกว่า ไอ เอ็ม เอฟ จะเป็นผู้กำหนดให้ไทยต้องทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ แล้วทีนี้ เราก็คงรู้คงทราบแล้วว่าใคร ที่นำพาประเทศไทยเข้าสู่ ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธไปไม่รอด ก็ลาออก ก่อนจะลาออก มันก็สร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนไปทั่วทั้งประเทศ ตกงานกันระเนระนาด ต้องมาขายของเก่าแบกระดิน ต้องเปิดท้ายขายของ เศรษฐีบางคนต้องมาขายแฮมเบอร์เกอร์ มาขายขนมปัง มายืนตากแดดตากฝน นี่คือผลงานของใคร ลองทบทวนดูสิครับ ว่านี่คือผลงานของพลเอกชวลิตยงใจยุทธใช่หรือไม่ มีรองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือไม่ สมัยนั้นใครไม่เดือดร้อน คนที่ไม่เดือดร้อนมีอยู่คนเดียวในประเทศไทย นั่นก็คือ พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งลุงก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร แต่สังคมเขาพูดกันว่า เพราะทักษิณเป็นคนภายใน เป็นคนรู้ข้อมูลภายใน แม้แต่ตัวเองจะไม่เข้าประชุมก็ตาม แต่รู้ เมื่อรู้จึงสามารถที่จะปกป้องบริษัทของตัวเอง ปกป้องตัวเองเอาไว้ได้ ตนเองและบริษัทของตัวเองจึงไม่เดือดร้อน เหมือนกับผู้คนอื่นๆในประเทศไทย สังคมยังพูดต่ออีกว่า ไม่เพียงแต่ไม่เดือดร้อน แต่กลับแปลก แปลกที่มันร่ำรวยขึ้น ในที่สุด เมื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออก คุณชวนหลีกภัยก็เข้ามาบริหารประเทศต่อ คุณชวนหลีกภัยก็ไปดึงเอาหม่อมเต่าหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลโสณกุล มาเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติ มาประสานงานทำงานร่วมกับคุณสุภชัยพานิชภักดิ์ คุณธารินนิมานเหมิน หวานอมขมกลืน นำพาประเทศชาติไป ในที่สุดเราก็หลุดพ้นผ่านพ้นไปได้ แม้แต่เราจะต้องเจ็บตัวบ้างก็ตาม ซึ่งมันไม่ใช่เจ็บตัวบ้าง เจ็บตัวกันมากๆ แล้วต่อมา ต่อมาแทนที่คนเลือกตั้ง จะเห็นคุณงามความดีของคุณชวนหลีกภัย เห็นคุณงามความดีของพรรคประชาธิปัตย์สมัยนั้น ผู้คนกลับไปเชื่อฝีปากของนักการเมือง ไปเลือกเอาคุณทักษิณชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อคุณทักษิณชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรี ที่มีผู้ว่าการแบงก์ชาติ ชื่อหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลโสนกุล มันก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด จนคุณทักษิณหลุดปากออกมาว่า เมื่อปัญหามันเกิดจากคนเพียงคนเดียว ก็ต้องแก้ไขที่คนเพียงคนเดียว นั่นก็คือ หม่อมเต่าถูกทักษิณปลดออกจากผู้ว่าการแบงก์ชาติ เห็นหรือยังว่า ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น สำคัญ สามารถที่จะเข้าไปถึง ธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งต่อมาคุณทักษิณพยายามที่จะต่อสู้ในเรื่องนี้ว่าตนเองไม่มีอำนาจเข้าไปกำกับดูแลธนาคารแห่งประเทศไทย นั่นคือเกรดหนึ่ง เกรดย่อยหนึ่ง ที่ทักษิณ สั่งเอง แล้วมาถึงยุคหนึ่ง ก็นำไปต่อสู้ในศาลเอง ว่าตนเองไม่มีอำนาจ แล้วจริงๆมีไหม มันก็มี เมื่อมันมีมันก็ ปลดหม่อมเต่าออกจากผู้ว่าการแบงก์ชาติ เมื่อมาถึง คำพูดของอุ๊งอิ๊ง ว่านี่เป็น เป็นเพียงฝีปากของนักการเมือง นักการเมืองจะทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อคะแนนเสียง เพื่อคะแนนนิยม ซึ่งมันต่างกับแนวคิดหลักคิดของรัฐบุรุษ รัฐบุรุษ เขามีแนวคิดหลักคิด เพื่อบุตรหลานในอนาคต การโยนบาปเรื่องดอกเบี้ยให้กับคนแบงก์ชาติ มันจึง ทำให้ตัวเองลอยตัว โยนผิดให้ผู้อื่น แต่การโยนผิดครั้งนี้ นับว่าแยบยลมากสำหรับนักการเมือง พอเราไปศึกษาให้ดีก็จะรู้ว่า สังคมไทยเรานั้น ถูกสั่งสอนให้เป็นหนี้ แม้แต่ส่วนราชการเอง ก็ยังสอนให้คนตั้งกลุ่ม นายกกู้ นายขอค้ำ นายขอกู้ นายกค้ำ สรุปมันก็คือเป็นหนี้เงินกู้ทั้งสองคน นี่แหละสังคมไทย เมื่อมันเป็นเช่นนี้ การที่มีบุคคลมาพูดว่าต้องลดดอกเบี้ย มันก็ย่อมที่จะได้คะแนนเสียง ย่อมจะได้รับคำชื่นชม นี่เฉพาะเกษตรกร แม้แต่นักศึกษาเองก็เป็นหนี้ นักธุรกิจไม่ต้องไปพูดถึง เพราะนักธุรกิจเขาต้องกู้เงินมาลงทุน มาต่อทุน การที่ พูดเรื่องลดดอกเบี้ย มันจึงได้แนวร่วมมากมาย ได้แนวร่วมจากคนไทยทุกกลุ่ม นี่คือ แนวคิดของนักการเมือง สวัสดีครับ